ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว เรดดอท นะครับ เป็น เรดดอท ยิงเร็วนะครับผม สามารถปรับเส้นเล็งได้สี่รูปแบบนะครับ มีรูปแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับผม สำหรับรูปรูปแบบนะครับผมอ่ะ ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะรูปแบบที่หนึ่งนะครับอ่าไล่จากด้านขวานะครับ ลักษณะเป็นจุดนะครับผมอ่า ลักษณะที่สองนะครับอ่ะเป็นดังภาพแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะเอาที่ท่านเห็นเลยนะครับ จะเป็นอยู่สี่รูปแบบนะครับ สามารถปรับได้นะครับผมสำหรับเส้นเล็งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับว่า ปรับยังไงนะครับ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วนะครับ เส้นเล็งเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องอ่าบอกรางก่อนนะครับรางจับนะครับผมรางจับตัวนี้นะครับ สามารถใส่ได้ไซส์ สิบเอ็ด มิลนะครับรางขนาด สิบเอ็ด มิลแล้วก็ ยี่สิบ มิลท่านสามารถใส่ได้ทั้งสองไซส์นะครับผมคือว่าการปรับนะครับผมการปรับสังเกตดูน็อตนะครับน็อตสองตัวนะครับคลายออกมานะครับ หมุนออกมาก่อน แล้วก็สลับอ่าขานะครับพลิกขานะครับผมอ่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ขาจะเป็นขาขนาด สิบเอ็ด มิลนะครับอ่าสังเกตดูนะครับ จะเป็นขาขนาด สิบเอ็ด มิลนะครับ ตอนนี้นะครับผมสามารถพลิกกลับเปลี่ยนไปเป็นใช้ ยี่สิบ มิลได้นะครับผม โอเคนะครับอ่า ของแถมนะครับผมของแถมก็จะมีในส่วนของประแจนะครับ ประแจซ่อมบำรุงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยางหุ้มนะครับผมอ่าหุ้มยางตัวนี้นะครับอ่าหุ้มเลนนะครับผม โอเคนะครับอ่ะหลักๆเลยเดี๋ยวเรามาดูเส้นเล็งนะครับผมว่าเส้นเล็งนะครับเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม อ่าโอเคนะครับ จะให้ชมนะครับผม อ่าไฟนะครับ ไฟมีสองสีนะครับเดี๋ยวอ่าให้ดูนะครับ ไฟตรงนี้มีสองสีนะครับ สามารถใส่ฐานด้านบนนะครับ สังเกตดูนะครับ มีรอยหมุนนะครับอ่าหมุนฝาด้านบนนะครับ เปลี่ยนฐานได้นะครับผม ไฟมีสีเขียวและก็สีแดงนะครับ สามารถปรับได้ห้าระดับไฟ เดี๋ยวให้ชมนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันก่อนนะครับผม อ่ะปรับตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับผม จุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ ไล่ตั้งแต่จุด เป็นลักษณะจุดก่อนนะครับผม อ่ะ สักครู่นะครับผม อ่ะโอเค กล้องโฟกัสแล้วนะครับผม ผมจะไล่ไปทีละตัวนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นจุดนะครับ ต่อไปนะครับผมอ่าเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็จุดอยู่ตรงกลางนะครับ อ่ารูปแบบที่สามนะครับผมอ่า โอเค รูปแบบที่สี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่า รูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สามรูปแบบที่สี่นะครับผม แล้วก็ในในส่วนนะครับผมในส่วนการปรับอ่าความคมชัดของสีแล้วก็ อ่าไฟเส้นเล็งนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ชม อ่าโอเคนะครับ สว่างเมื่อกี้สว่างน้อยนะครับอ่าสว่างมากขึ้นนะครับผมอ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับ แต่เราดูแบบนี้มันไม่ค่อยอ่า เห็นชัดสักสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ เป็นลักษณะแบบอื่นแล้วกันนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับให้ชม สังเกตดูนะครับผมความสว่างนะครับอ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้จะเห็นชัดนะครับผมสว่างน้อยนะครับอ่าเข้มขึ้นนะครับ สว่างมากขึ้นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับอ่ารีวิวนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้านะครับผมสำหรับอ่า เรดดอท ตัวนี้นะครับอ่าสามารถปรับเส้นเล็งได้สีรูปแบบ แล้วก็ในส่วนของไฟเส้นเล็งนะครับ จะมีอยู่สองสี คือสีเขียวและสีแดงนะครับ สามารถปรับได้ห้าระดับไฟนะครับอ่าเส้นเล็งแบบสีรูปแบบสามารถอ่าติดนะครับผมในส่วนของรางนะครับผมรางขนาด สิบเอ็ด มิลแล้วก็ ยี่สิบ มิลเป็นเรดดอทยิงเร็วนะครับผมสำหรับตัวนี้ทนๆนะครับ ราคานะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผมราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรี ท่านใดอยากได้เก็บปลายทางบวกไปอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับผมเพราะว่าค่าส่งปลายทางจะแพงนะครับผมจะแพงกว่าค่าส่งปกตินะครับค่าส่งแบบโอนนะครับผมปลายทางจะบวกอีกหนึ่งร้อยบาท แต่หากท่านใดต้องการโอนนะครับโอนมาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมโอเคชัดเจนนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้านะครับผมก็แอดมาที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผมแอดมาสอบถามได้นะครับผมสินค้ามีพร้อมส่งนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ